ก็สวัสดีนะครับกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ มาเกาะกระแสนะครับ แต่วันนี้ จะมาพูดกระแสของประเทศชาติดีกว่านะครับ เพราะมันมีหลายเรื่องนะ วันนี้เอาเรื่องประเทศชาติ ก็ล่าสุดก็เป็นข่าวของท่านนายก อืม ก็ทำให้หลายๆ ฝ่ายประชาชนหลายๆคนก็อาจจะไม่ พึงพอใจนะครับสำหรับผมก็ก็ไม่พึงพอใจ <laughs> นะเออ นะ ก็ ข่าวนะ ข่าวกองข่าวกองเขาบอกมานะครับ ว่า รัฐบาลชุดนี้อาจจะไม่อยู่ครบสี่เดือน เอาสรุปเลย นะการอะไรก็ตามนะอาจจะมีการประท้วงหรืออาจจะมีการปฏิวัติ หรืออาจจะ ประท้วงพร้อมปฏิวัติก็ไม่แน่นะเออ หรืออาจจะเป็นประชาชนร่วมมือกับทหาร ก็ว่ากันไป แต่อาจจะไม่ครบสี่เดือนนะครับ ข่าวกองเขาบอกมาไงอย่างนั้นนะครับ ซึ่งก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม <laughs> นะ ก็นะครับ แต่ประเทศไทยอ่ะมันไม่ขาดคนดีหรอกนะครับแต่ก็ มีคนดีขึ้นมานะครับ ก็เป็นไปตาม สิ่งที่เขาได้กระทำนั้นนะครับผมก็บอกว่า กรรมที่ทำเกี่ยวกับประเทศชาติเนี่ยนะเงินแม้แต่ สตางค์แดงเดียวเนี่ยก็ถือว่าเป็น บาปมาก เดียวนะ บาทบาทเดียวที่โกงกินไปหนึ่งบาทนี่นะ ถ้าท่านเชื่ออันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับถ้า ถ้าบาทเดียวที่โกงกินไปแล้วไป บาทเดียวนะ อันนี้สายข่าวเขาบอกมาบาทเดียวนะ ถ้าไม่ละบาทเดียวคือตกนรกอ่ะตกนรก โทษที่ยังเบาน่ะก็คือ อ การตัดแขนตัดแขน อันนี้เป็นวิญญาณนะวิญญาณลงนรกอ่ะตัดแขน แล้วคุณเคยเห็นหนังเรื่องอ่า The Mummy ไหม <laughs> The Mummy อ่ะเออถ้าใครดู The Mummy นะมันจะมีแมลงที่มันอยู่ใน อยู่ในสุสานอะที่เหมือนเป็นด้วงอะแล้วมันมีเขี้ยวเงี้ยนะที่มันกินอะกินคนอะนั่นแหละนั่นแหละคล้ายๆนะครับนะมันจะเขาจะให้มันซอนใส่เข้าไปนะ กัดกิน เนื้อกินไป อันนี้แค่บาทเดียวนะครับเออนะ ใครที่โกงกินประเทศชาติเอาแค่บาทเดียวคิดดูถ้ามันเอาเป็นนะหมื่นล้านแสนล้านคิดดูจะโดนขนาดไหนนะโอ้โหอันนี้ขนาดเบาๆนะบาทเดียวเนี่ย กกแขนตัดแขนนะเอาแมลงด้วงกัดกินคนกินนะ เฮ้ยคิดแค่คิดนี่ก็ เออ นี่แค่บาทเดียวนะครับอันนี้สายข่าวเขาบอกมานะก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับอืม ถ้าใครทำงาน อย่างเงี้ยก็ก็ลองโกงกินดู <laughs> นะ ก็ลองโกงกินดูก็อาจจะไปเจออย่างอื่นก็ได้อาจจะไม่เจออย่างที่ผมบอกก็ได้เพราะมันอาจจะหนักกว่านี้ก็ได้นะครับเออ เพราะฉะนั้นก็ นะอาจจะไปอยู่ครบสี่เดือนเดียวละ อืม ก็ลองดูกันต่อไป ว่าจะเป็นยังไงนะครับ อืม ในเรื่องที่สองเรามาดูในเรื่องของ เอ่อรอบโลกดีกว่าก็ตอนนี้ก็ ก่อนหน้านี้ดีกว่านะก็เริ่มมาหนักขึ้นเรื่อยๆดินน้ำลมไฟ บอกให้ครับ ก็เตรียมตัวเตรียมใจกันไว้นะ ทั่วโลกนะดินน้ำลมไฟนะครับ แค่ในประเทศเรานี่ก็ถือว่าหนักนะทุกวันนี้ไฟก็ไฟไหม้นะน้ำก็ท่วมนะ จะ ลมพายุก็เข้านะ อืม เออดินสไลด์ดินถล่ม <laughs> ดินยุบ <laughs> เออนะครับ ก็ ผมนี่เคยบอกไว้ว่ามันก็มี สาเหตุ นะถ้าท่าน อ่าอืม บางคนเขาศึกษานะครับบางคนเขาก็คิดว่าเป็นเรื่องเพ้อเจ้อ แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่ผมจะบอกก็คือ โลกเราละมันอยู่มานานมาก นะอยู่มานานมากมันไม่ใช่ว่าเพิ่งเกิดนะแต่เรานะเพิ่งเกิดแต่โลกอยู่มานานมาก แล้วคุณคิดว่าใครล่ะเป็นคนรักษาโลกนี้โลกนี้ทรัพยากรเยอะแยะมากมายนะช่วงนี้ก็จะเห็นข่าวไม่รู้ว่าจะเป็น เอ ไอ หรือคลิปจริงคลิปหลอกนะแต่ข่าวที่ออกมาเรื่อยๆก็คือข่าวของ มนุษย์ต่างดาว นะ จริงๆเราก็มนุษย์ต่างดาวแหละเขาก็มนุษย์ต่างดาวแหละนะ <laughs> มีอยู่จริงนะ อันนี้ไม่ไม่ไม่มุสาครับเพราะว่า ผม เคยเอาคลิปลงอยู่นะใน TikTok แต่ว่าตอนนั้นมาถ่ายไม่ชัด เพราะว่ามันอยู่สูงก็คือผมเห็นยาน ยานของเขานะครับยานของเขา อาจจะไม่ผิดน่าจะเป็นประมาณวันที่สามมีนา สองพันห้าร้อยหกสิบหกผมเดินทางมาจากอยุธยาเพื่อไปช่วยเคสเคสหนึ่งนะแล้วก็เดินขึ้นรถไฟกับลูกสาว อยู่ช่วงระหว่าง ถ้าจะไม่ผิดก็คือแถวแถว ลพบุรีแถวแถวอันนั้นนะอะไรนะ นครสวรรค์นะครับ ช่วงนั้นนะครับ ก็ ก็มองออกไปแล้วก็ตั้งจิต อธิษฐานนั่นแหละนะตั้งจิตว่าโอ้ย อยากจะเห็นยานสักลำน่าจะมีอยู่แถวๆนี้หรือเปล่านะ <laughs> ตั้งก็อยากจะเห็นอยากจะเห็นนะปรากฏว่ามาจริงๆครับผมถ่ายไว้อยู่แต่มันไกลนะแต่ถ้าเอาคลิปผมไปไปพิสูจน์เนี่ยก็คือมันจะเป็นคลิปจริงๆนะครับผมถ่ายไว้สองรอบแต่มันไกลมันอยู่สูงลำสีขาวแต่รอบที่สามผมไม่ได้ถ่ายเพราะว่า เขาอยู่ ใกล้เลยอยู่บน หลังรถไฟเลยนะครับหลังรถไฟเนี่ย ผมชะโงกออกหน้าต่างเอาไปดูน่ะมันก็แปลกอยู่อย่างหนึ่งคือผมกับลูกสาวเห็น สองคนสามคนกับเด็กเด็กไม่กี่ขวบนั่งโต๊ะนั่งที่นั่งตรงข้ามกันแต่คนอื่นเขาไม่ได้สนใจเลยมันก็แปลกนะครับ เออผมก็เสียงดังอยู่นะแต่ไม่มีใครสนใจเลยก็แปลกเหมือนกันอันนี้แปลกแปลกมาก ก็มองโอ้โห ยานของเขาเนี่ยถ้าท่านดูเรื่องหนัง Star Wars ยานของ อ่า อ่ายานของใครเนี่ย จำไม่ได้แล้วสิ Star Wars ยานของฮันโซโลเออ ยานของกัปตันฮันโซโลเหมือนเป๊ะเลยนะครับ ไปดูแล้วเหมือนเป๊ะเลย แต่ด้านหัวจะเป็นสีแดง ลำตัวจะเป็นสีขาวนะครับซึ่งตอนที่ผมกำลังจะถ่ายนะนะ ลูกสาวอ่ะ อยู่ข้างในนะอยากจะเห็น อยากจะเห็น ก็เลยสลับที่นั่งให้ลูกสาวได้ดู ก็ ลูกสาวก็เห็นแต่ตอนที่จะถ่ายน่ะบังเอิญมันเป็นมันเหมือนเป็นทางโค้งอ่ะนะ ของทางรถไฟอ่ะมันโค้งอ่ะโค้งแล้วก็ มันลับไปอ่ะนะมันลับไปอ่ะเรา จะโงกไปมันไม่เห็นแล้วนะครับ ก็ เสียดายมากเสียดายมากผมพูดจริงๆอันนี้เสียดายมากถ้าผมถ่ายติดนะ <laughs> รับรองเออเพราะว่ามันใกล้หมดเลยใกล้มากใกล้จริงๆนะครับ ซึ่ง แต่มันก็แปลกอยู่อย่างนี้ว่า คนที่อยู่ในรถไฟนะ ไม่มีใครสนใจเลย นะเออก็แปลกเหมือนกันนะ <laughs> อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับแล้วก็อยากจะบอกว่า มนุษย์ยุคนี้มันเป็นยุคเขาเรียกว่า เทคโนโลยีอ่ะมันเร็วเกินกว่า กว่า กว่าที่ เขากำหนดไว้ นี่ผมบอกให้นะครับ มันเร็วเกินกว่าที่เขากำหนดไว้ ทรัพยากรของโลกถูกใช้งาน อย่างเยอะ นะครับอืม ก็นะครับถูกใช้งานอย่างเยอะอันนี้เป็นเรื่องของทางวิทยาศาสตร์ที่มองเห็นได้นะว่าเกิดดินน้ำลมไฟอะไรกันเนี่ยนะครับ ก็ เป็นสิ่งที่เตือนกันสติกันไว้แต่อีกเรื่องหนึ่งก็เรื่องของ โลกวิญญาณ นะครับซึ่งเขาจะแบ่ง ตาม เขาเรียกว่าตามภูมิภาคตามประเทศแล้วก็ตามศาสนา นะครับ นะ ซึ่ง ก็จะมีศาสนา ใครศาสนา อ่าศาสนาของเราแหละอย่างเราเป็นพุทธใช่ไหม พุทธคริสต์อิสลามมาแล้วเขาก็จะมีของเขาไปนะครับซึ่งเป็นการแบ่งดูแลกันไปนะครับเพราะอย่างนั้นถ้าท่านเชื่อในเรื่องของนรกสวรรค์นั้นก็ มีอยู่จริงนะถ้าท่านไม่เชื่อท่านก็ เอ่อ ก็ไม่ต้องทำอะไรนะอืม <laughs> ตายไปเดี๋ยวท่านหมดลมมนุษย์ก็รู้เองนะผมก็บอกหลายๆคนอย่างเงี้ยนะ แต่ผมก็ไม่ได้เชื่อนะแต่ตอนนี้ผมก็ต้องเชื่อนะ <laughs> เอ่อ ก็ มันเป็นอะไรที่ซับซ้อนในหลายๆอย่าง ซึ่งถ้าผมมีโอกาส นะ ความมีเขาเรียกว่าหลายคนก็อยากมีชื่อเสียงผมก็อยากมีชื่อเสียงนะเพราะว่า เสียงของผมเนี่ยนะแสงของผมเนี่ยผมอยากจะช่วยเหลือ นะอยากจะบอกในสิ่งที่ ฟังดูมันยากที่จะเชื่อแต่ว่า ท่านจำคำผมไว้เลยนะว่า ท่านตายไปท่านจะรู้เองก็เรียกงี้ก็แล้วกันเอาตายไปก็จะรู้เองหมดลมมนุษย์ไปจะรู้เองนะจำคำผมไว้ให้ดีนะครับ แล้วก็จำคำผมไว้อีกหนึ่งคือให้ทำความดี ทำไปเถอะความดีทำไว้ อะไรก็ตามที่ทำความดีทำโดย เขาเรียกว่าไม่ไม่กระทบ ตัวเราไม่กระทบคนรอบข้าง นะทำให้เรามีความสุขคนรอบข้างมีความสุขและมีประโยชน์ต่อผู้อื่น นะความดีนะครับ อืม เชื่อผมนะ <laughs> ขอละเชื่อ <laughs> นะเออแล้วท่านก็ จะรู้เองเพราะอย่างนั้นสุดท้ายท้ายสุดแล้วก็ อยู่ด้วยมีความมีสตินะครับ ในโลกนี้แล้วก็ ภพภูมิต่างๆนั้นเป็นสิ่งที่ อธิบายได้ยาก นะแต่ท่านก็จะรู้เองนะครับเพราะฉะนั้นก็จง มีสติในการใช้ชีวิตของความเป็นมนุษย์กันเยอะๆนะครับผมมันทำความดีกันเยอะๆนะครับผม ซึ่งสุดท้ายคำตัดตัดของสุดท้ายของพระเจ้านะท่านก็บอกว่า เออนะให้ นะอย่าประมาท นะ จงอย่าประมาท นะ ในการ ใช้ชีวิตของเราทุกลมหายใจอ่ะทุกขณะลมหายใจอ่ะนะทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิดนะ ก็ นะครับ สาธุครับ